อืม
ไป เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ไปละยางเก่า
เฮ้ยมาโฆษณาอะไรผมอีกโอ้ไม่ใช่พรีเซนเตอร์เลย
เข้าเตา ยางเก่าเข้า เข้าเตาเผาไง เป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยยางเก่าไปขายก็ดี
เฮ้ยมาปลูกไว้นี่
ฮะ
เอาไปปลูกไว้
เออนี่ดูวิธีกรีดยางเนี่ย นี่นี่ กรีดแต่ยางเด้อขาตัวเองไม่ต้องกรีดนะ เสียวเถอะเนาะเสียวเถอะ โอ้ เรียกเด้อรถคันนี้มีเบอร์ไหม ใครจะขายยางเก่ายางเสียแล้วเนี่ย
มีมีเบอร์โทรมี
อ่ะเบอร์เบอร์มา ศูนย์ศูนย์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
แปดเก้าสามเจ็ด
แปดเก้าสามเจ็ด
ครับ
อ่าโทรมาเลยนะครับ
รับทุกที่
รับทุกที่ครับ
ห้าสิบตังค์เส้นหนึ่ง
อ่า อุ้ย ยางเขาอยู่ในสระรับซื้อไหม สระปลา
ซื้อ ซื้อหมด
เออ
เอาหมด
อยู่ในสระปลาก็เอาใช่ไหม
อยู่ซาก็เอา
เอออยู่ในสระก็เอานะ
เอาหมด
โอเคขอ
ขุดขึ้นมาจากในดินก็ครับเส้นละสิบ
คนในดินก็เอาโอเคโอเค
ตามตามเส้นใหญ่เส้นเล็กสิบบาทสิบห้าบาท
อ่าอ่า โอเค
ก็ไป
ครับยางใหม่ไม่เอาเนาะเอาแต่ยางเก่า
เอายางใหม่ก็เอาครับ
อ่า <laughs>
อืมขายได้นะขายขายปลาน้องเหรอ
โอเคโอเคโอเค
เออเดี๋ยวปลาเรียกเหล้า
อ่าติดต่อนะครับตามนั้นนะครับ